มันยังย้ำตัวเดิมเนาะพอเนาะ
ตัวเดิมตัวเดิมบ่ได้
ตัวเดิมก็จะมีตัวนี้นะครับเด้อสี่เจ็ดแปดสี่สี่เจ็ด
เออบอกเขา ครับ
แปดสามเจ็ดห้านะครับ
ครับ
เอา
ใช้ตัวใดให้เบิ่งน้ำเนี่ย
แต่ว่าเอฟ ซี เอฟ ซี พ่อเพิ่นบอกว่า
พ่อถือให้นะ
ให้เราความฝันใหม่ฟังแน่
โอ้จะลองฝันบ่
ครับ
มือมือมือเอาเลขมาเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
ครับ
ฝันว่า บ่บ่ได้ขี่รถไปหรอกฝันนั่น
ครับ
แบบว่าเขาหาบมาให้นั่นนี่กกข้อใหญ่ไหม
ครับ
หาบท้องแท่งห้วย
ค่ะ หาบท้องแท่งมาให้
หาบไม่ไผว่าคือหลายแนวหาบให้เจ้าแล้วว่าท่านหัวหน้าหมอหนึ่งว่า
ครับ
มาหาบเอาหาบมาหอดห้วยที่แม่น้ำหนักเลยนี่บ่ต้องเทมเอาไปเอาเพื่อนเจ้าพุ่นว่า
ครับ
ตกลงหาบมาพี่ละมันขึ้นรถตัวคันนี้แหละ
อืม ครับ
คืนนี้สิไปเอาไปขายเด้อบาดคืนในใจบัดตื่นซะหัวไปหมวกยังไงบุบกไป
ครับ
ตื่นซ้ำว่ากำลังสิขนไปขาย
ก็นะครับ
โอ้
ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นว่าให้ไปตามความฝันกลับไปเบิ่งทะเบียนรถของคุณพ่อ นะครับเอามาถาเบิ่งนำกันเพราะว่าแอดมินก็เดินทางมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทะเบียนรถเนาะ
โอ้
ก็ พ่อเพิ่นก็คุ้มไว้เบิดนะครับ
ฝันฝันแบบนี้สิมีโชคตัวพ่อ โอ้พี่น้อง
นี่เด้อครับพ่อเปิดให้เบิ่งเนี่ยบัดนี้ทะเบียนรถของคุณพ่อนะครับ
อันอันนี้คือทะเบียนรถป่ะจ๊ะพ่อ
ครับผม
ที่ความฝันมันขั้นนี้บ่พ่อที่ขนทองมา
โอ้
<laughs> คันนี้แหละผมต้องไอ้
ขั้นนี้เนาะครับเนาะ
รถผมเลยของ
อืมครับ
อันนี้จะเป็นทะเบียนรถนะคะที่ขนทองมานะคะท่านผู้ชม แปดห้าหนึ่งสี่ป่ะพ่อ
หมอหมอหนึ่งไปหาซื้อแบตเตอรี่ห้าหนึ่งสี่แม่มัน
ครับ
มันได้สิบแปดใบมันว่าห้าหนึ่งสี่เอ้าอีเนาะบาทดีว่าหมอดี
โอ้
โอ
ก็ได้
้
บางท่านั้นได้ห้าหนึ่งสี่แม่ตัวเดียว
แน่นอนแฮะ
ได้ที่แปดใบ
อืมสรุปตัวเลขจะเป็นห้า
เออสิบแปดใบมันว่า
ครับ
หนึ่งสี่นะคะ
ป้าโทว่าคือโพดแทบบัตรนี่ว่า
ครับ
ซื้อไว้สิบแปดใบแล้ว
เออสิบแปดใบมันซื้อมันมักอยู่แล้วเลขเลขสิบสี่กับห้าหนึ่งนี่หมอว่า
ครับ
อืม
อันอันก็ว่าเจ็ดหากูก็มักคือกันว่าสันดอก
ค่ะพ่อ
ว่าว่าหลายคนเลยเจ็ดหานี่
ครับ
ออกแท้แน่นอนบักบักหนึ่งก็มาเว่าเนี่ยเดียวกัน กูก็ฝันกูได้เงินเฮียเจ็ดสิบห้าบาทเพราะว่าเมื่อคืนนี่หมอหนึ่งว่าว้ายผมถือเลขกูแล้วว่าบอกเขานี่ตัวเดียวนี่
อืม
ไม่จะถือคูณ
ค่ะ
คูหนึ่งนี่คูล่างแต่ว่าจะคูใด กับบนเนี่ยแต่สามตัวมันสิบุเนขันมันสิออกสามตัวมันสิออกตัวนี้เราอ่ะ สี่สี่เจ็ดหรือเจ็ดสี่สี่นี่มันจะออกมาสี่นะมันลักสี่นี่เนี่ย
ค่ะ
มันมาแบบนี้นะ มันตรงกับเลข
อ่ะพี่น้อง
เลขทะเบียนข่อยเนี่ย
ครับอืมเอาสำหรับ เอฟ ซี ให้แม่ตามความฝันของคุณพ่อนะครับตามทะเบียนรถกับตามให้ด้วยครับเด้อแปดห้าหนึ่งสี่นะครับให้จับสองตัวก็คือแปดห้าห้าแปด
ครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับหรือจะตัดสามตัวนะครับห้าหนึ่งสี่
ค่ะ เอา
เออนั่นแหละ
แปดหนึ่งสี่นะครับ
ตัวเลขลง
อ่ะเดี๋ยว
เอาตัวเลขลงก่อนบุญธรรม
เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขให้นะพ่อเดี๋ยวผมจะเขียนตัวเลขให้
ครับ ครับครับเออเขียนลงเลยนี่
ครับ
ท่านผู้ชมนะคะผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแมนบอกคุณบอก นะคะ
คุณ
ตอนแรกเรา
คุณพ่อก็ฝันดีคักเนาะ
เออตอนแรกเราว่าสิเฮ็ดอยู่บ่เราว่าพ่อ
หืม
งวดที่สามนี่อย่าเว้าเด้เฮ็ด
อืมพ่อบอกเพิ่นบอกครับ
เออเอาเฮ็ดก็เฮ็ดตกลงซั่นนะเพิ่นเอาตามใจเจ้าซะเพิ่นว่าตอนแรก
ครับ
อืม
บ่อยากเฮ็ดเด้
ที่แรกบ่อยากเฮ็ดเลขให้
อยากอยากหนีอีกแล้ว อยากหนีมาอยู่พี่บ้านบ้านค้อพี่ถ้ำผมเคยอยู่แต่อยู่อยู่อยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดขึ้นไปหาในบ้านค้อมีแต่ผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียวรู้จักแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านบ้านค้อพอเราเว้ามื้อนั้นข้อยก็บ่ปากซื่อ
จ้ะ บ่ อืม อืม
อืม
คันเพิ่นมาผมก็จะขึ้นไปเล่นนำอยู่ผู้ใหญ่บ้านว่าเอ้า
ค่ะ
สิแม่นผู้เดียวนี่แหละบ่คือในใจเฮาบ่เว้าเนาะบ่ปาก
ครับ
ยังหนุ่มอยู่เด้เราว่าผู้หนุ่มบ่ผู้ใหญ่หนุ่มเราว่า
โอ้ฤาษีหนุ่มพุ่นเนาะ
โอ้ยข้อยเลยบ่ปากตึ้งในใจข้อยบัดเราเราบ่ให้เว้าได้ซั่น
ค่ะพ่อ
คันให้คันเพิ่นมาพี่มันจะโทรมาผมว่าผู้ใหญ่บ้านผู้นั้นขึ้นมาเล่นนำเคยเคยขึ้นไปเล่นนำกัน
อืม จ้ะ จ้ะเอาคนขึ้นไปเล่นประจำแม่นบ่
เออหมอนั่นก็มักเลขบักผู้ใหญ่บ้านนั่นเขาว่า
อืมถือประจำแม่นบ่
บ้านนั้นเว้า เออมันขึ้นประจำได้บ่
อ๋อ
คันเพิ่นมาขึ้นไปหาเราจะสู้หาหมอนี่ดิ
ค่ะ
หมอนั่นก็จะขึ้นไปเล่นนำผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านหนุ่มกันหมอนั่นก็ได้
แสดงว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านก็มักโชคลาภคือกัน
เออมักคือกันได้บ้านนั่นมักเบิดบ้านได้บ่ขอ
ถือ ค่ะ
หมอบ่ให้ไปซื้อได้เลยให้แต่พี่น้องมันบอกผู้ใหญ่บ้านหัวดีเด้
อ๋อ <laughs> บ่บอกผู้ใดแม่นบ่
<laughs> เออหมอนั่น บ่บอกผู้ใดนั่นบอกแต่พี่น้องไปซื้อมันว่าให้เขารวยจักวันจะบอกเขาเจ้ามันว่า
เอาอัก อักเอาแต่ผู้เดียวตัวนี้
เออหมอนั่นก็ได้ <laughs> บอก
<laughs> ครับ
เนาะ
คักๆว่ามันก็เอาเซ่ว่าเพิ่นเด้
<laughs> อ่าจะได้ก็ขออนุญาตเด้อพอให้
ครับ
เขาเขาว่าข่อยดีขนาดเด้เขาเว้าทั่วเบิดโลกว่าให้ให้มีเบิดผู้คนข่อยว่าป๊า
เอฟ ซี เอฟซีได้โชคได้หมานำแน่
ครับ
โทษเจ้าคือว่าคักแต่พอสำราญเขาว่าพวกโทรมาหา
F
ให้รวยทั่วโลก
เอฟซีว่าจะได้ก็บ่
เออให้ล้วนทั่วโลกเลยข่อยแล้วว่า
เอฟ ซี ว่าพ่อโปรดภัยในเด้อบ่
เออโปรดภัยนี่เด้อพอ
ถ้าแม่นถูกนี่เพิ่นก็สิบ่มีน้ำใจให้อยู่บ่
เออเขาเจ้าสิให้อยู่เขาเจ้าว่า
โอ้ผู้หนึ่งอะฟันเลย
บ่
เออตอนนั้นข่อยข่อยขับรถไปหาเพิ่นเนาะโทรดูดูข่อยว่าเอออย่าเพิ่งโทรเดี๋ยวนี้ยังหาอยู่บ่ทันได้พออยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่า
ครับ
<laughs>
ค่าๆๆมันดับไปเลยแหมมันก็โทรมาแล้วหาเพิ่นทักพอยังยังก็ยัง
บ่แม่นบาง
ขับรถไปยังโทร
บางเทื่อนี่เฮาก็บ่อยากให้โทรไวๆยำๆเนาะกะเป็นเวล่ำเวลาเนาะ
เออยำ บ่พอนาทีเด้นี่ถามเมียดิบ่ทันบ่ทันถึงโทรมาอีกแล้วคือนางกับเจ้าเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
เขาบ่สิเอาอีกแล้ว
ไม่ได้
ครับ
เมื่อเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ตีสามจังเช้า
ป๊า
หยุดจักคนเด้อบัดขอนอนครับผมครับผมอยากนอนแล้วว่ะ
<laughs> ได้ปิดโทรศัพท์เพิ่นบ่
เออมื้ออื่นสิไปหาหลวงปู่เพิ่นหนีแล้วจากหันเดี๋ยวนี้ว่ะ
สายจนไหม้ต้นนี้พี่น้อง
โอ้ยจนจนหูหนวกแล้วข้างนี้เนี่ยยังข้างนี้เดี๋ยวนี้เบิ่ง
นะคะ
<laughs> นี่แหละ
หูหนวกไปละครั้งหนึ่งแหละ
เออจังว่าสิได้เงินแสนเงินล้านจะไปเฮ็ดหูใหม่ละบาดงวดเด้
นั่นเห็นว่า
ครับ
เพิ่นว่าไปเฮ็ดหูใหม่ซะเพิ่นว่าฤาษีว่า
พี่น้องอย่าโทษดูเด้อถ้าเอาตัวเลขน้ำพ่อนะคะคันโชคคันหมานจังเฮ็ดบุญนำคุณพ่อเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
เราตัวงวดที่สามสิให้มันถือหกโตไปเลยแล้วว่ะ
โอ้
โอ้สาธุแล้วว่าเฮ็ด
ให้ถือหกตัวเพิ่นติพ่อ
ในตัวแล้วงวดสามนี่ว่าคันถือสองตัวคู่นี่แล้วเราสิเฮ็ดใหม่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นจะโปรดท้ายอีกเนาะครับเนาะ
ปวดผาอีก
อ่ะสรุปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะย้ำตัวเลขนะคะ
ข่อย ข่อยบ่ให้หนีดอกข่อยสิซุบซิบซุมเจ้าคือเก่า
จะเป็นตัวเลขที่คุณพ่อฝันฝันล่าสุดนี่จะฝันว่ายังก็พ่อหาบทองเนาะ
หาช่องมาใส่เด้อ
รถคันใดพ่อ
นี่แหละคันนี้แหละ
รถคันนี้นะคะทะเบียนรถนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นแปดห้าหนึ่งสี่แปดห้าหนึ่งสี่เด้อทะเบียนรถของพ่อนะคะอ่ะ
คันอีซูคันนี้แหละ
แปดห้าห้าแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งโอ้ตัดเลนในหลายตัวอยู่ได้นี่
เออกันหลายตัว
นะคะ แต่ว่าก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะคะ
หวยมัวมาเหรียญน้ำนมเอ้านี่บักฮามึงเลขคือขัดกูกูซื้อแบตเตอรี่ไปแล้วห้าหนึ่งสี่นี่อีกบ่ได้สิบแปดใบแล้วมันยังไหวอยู่
ซื้อไว้แล้วสิบแปดใบห้าหนึ่งสี่บ่พ่อ
โอ้ยมันยังอีกเนาะบาดนี้ กูก็ฝันมันว่าฝันว่า
ค่ะ
เออฝันว่าลูกลูกกูตายบักน้อยๆบักสิบสี่ปีเนี่ยว่าตายขึ้นมาบัดขึ้นมาบัดมีหัวหาหัวมันบอกหัวขึ้นมาหามันไม่หาหัวมันเป็นหาหาหนึ่งสี่เลยหมอว่าสิบสี่ปีเนาะตายลูกมัน
ค่ะ ตรงกับรถเลขพ่อแท้วะติ
เออมันบอกแต่ว่าเขาก็
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่พ่อ
ซื้อลอตเตอรี่ได้สิบแปดใบโอ้คันมึงมึงถือ
โอ้เพิ่นซื้อหาหนึ่งสี่บ่พ่อ
เออมึงถือใบรางวัลที่หนึ่งมึงอย่าลืมกูได้สิบแปดใบเออกูให้มึงเลยใบหนึ่งเพิ่นว่าสามล้านเพิ่นบอก
จ้ะ ค่ะ
โอ้คือจิตใจแต่นอว่ะฉันถูกแม่มันถือนี่แม่ว่ะ
เลขท้ายนะคะ ก็จะเป็นห้าหนึ่งสี่นะพ่อเนาะนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าฤาษีเราก็มั่นใจแล้วค่ะแต่เราบ่ออกของไผเราว่าออกของข่อยนี่เราว่า
ครับ
ว่าจะได้ก็พ่อ
ฤาษีว่าบ่ออกของไผดอกเราว่าออกของข่อยถ้าเบิ่งได้เว้าเสือนี่เราว่า
ครับ
บอกของไผวะติ
อ่าเราดูข่อยนั่งอยู่นี่มันมันหมุนอยู่แม่นเลขนี่เราว่ามันหมุนมันสิออกรางวัลที่หนึ่งให้ข่อยอีกแล้วเราว่ามันหมุนอยู่แหม
โอ
พอออกส้ลากมันหมุนอยู่ในหูน่ะในตาเรานี่เราว่า
ครับ โอ้ มันหมุน
ไอ้มันหมุน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
พอเบิ่งเป็นตะเสือเด้อเห็นบ่ตอนเขาหมุนสลากสลากมันติดนั่น
ครับ
มันหมุนบ่ออกเอาเท่านั้นมาหมุนแม่นบ่สลากหมุนบ่ออก
ค่ะ
นี่ค่อยแปลกอยู่ดิ
อืม ครับ ก็เป็นเรื่องแปลกคือกันเนาะพ่อเนาะ
โอ้แปลกแปลกแปลกเราเด้อเราว่าเบิ่งเขาหมุนเด้อเราว่าเขาลูกนี้มันสิหมุนบ่ได้เด้แล้วว่ามันเป็นหยังบ่หมุนบ่ได้เลยลุงน่ะเราสี่เบิ่งแม่ให้ประธานมาหมุนจะหมุนออกบัดเอ้า
จ้า อืมค่ะ
หมุนแล้วมันสิกลับเลขได้บัดเนี่ยว่ากลับเลขตัวนั้นมันสิมาเป็นเลขเข้าตัวนี้
ครับ
มันสิมาเป็นสามสามหกเราแม่นของเราอีหลีออกมาสามสามหกสุดท้าย
อืม ครับ
อืม
โอ้ยบ่ค่อยจนปวดหัวเลยเออ
<laughs>
ออกมานี่
นั่งกับเพิ่น
ปวดหูเลย
เป็นสามสามหกเลยติพ่อ
เออสามสามหกเลยแม่
ป้าแตกสามตัวพี่น้อง
โตที่หมุนบ่ได้เราอะโอ้ยคือว่าแปลกๆเนาะเจ้าว่ะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นตาทิพย์บ่พ่อ
เอ้า จากเราข่อยเลี้ยวเบิ่งรับตาก็เบิ่งก็เห็นเจ้าเบิดนั่นแหละเจ้าเฮ็ดหยังก็ดีแล้วว่ะ
ครับ โอ้ แสดงว่าเพิ่นเห็นจริงรู้แจ้งตัวเนี้ย
อืม เพิ่นบอกข่อยเพิ่นว่าเจ้านำพ่ออยู่พ่อกินนี่ลดอัญมุกเนี่ยเด้อเงินทองของแก้วทำบุญนำแหน่เพิ่นว่า
ครับ
บอกให้พ่อนี่ทำบุญบาทหนึ่งสิบหนึ่งปอนด์ลงให้เพิ่นแหน่ยะคู่ยะซ่าเพิ่นบ่ได้ทำงานคือเฮาเพิ่นบอกข่อยแม่
อืม
ครับ
ว่า
ได้ไปแล้วก็ไปให้ทำบุญ
เออคือมาบอกสิน้อว่าพวก
อืม
ให้โปรดให้ภัย
เอฟซีเขาก็ให้ผมอยู่ว่าให้ผมพอได้ซื้อกินนี่แหละว่าเออเออเท่านั้นแหละเราว่าเฮาบ่ต้องเรียกร้องเขาหลายแล้วแต่เขาสิให้เท่าใดก็อย่าจิตใจเขา
ค่ะ เดี๋ยวแต่ เอฟซี
เออเขาถึงมื้อนึงสิเอาของเขาสามหมื่นบ่ได้แหละเราอะ
สิเมตตาเฮาคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เราว่ากับข่อยแม่
<laughs> มันก็มีจิตใจบุญเนาะพี่เนาะ
มื้อนี้นั่งคุยกันคักเลยมื้อนี้อยู่เทิงเราเขาก็ใหญ่
ครับ
สองคนแล้วไม่ไปไปแล้วมันสูงโพดผู้พระซ่านเนาะมองเมฆไหลผ่านเลยเมฆหมอกไหลเลยหมองเรานั่งอยู่สูงเด้อ
ครับ
ผู้น่ะนะ
คู่นั่นน่ะ
เลี้ยวลงเลี้ยวลงมาคือสิเห็นอัน
เห็นเห็นเบิดบ้านตุงบ้านผลงามแถวนี้เห็นเบิดเมืองลาวก็ยังเห็นแล้วน้ำโขงไหลผ่าน
อื ม ป้าด เอาพี่น้อง
แปลกเจ้าแปลกบ่แปลกเราเรานั่งอยู่นี่ฝนตกนี่บ่มาไกลเราแหมฝนตกอ้อมทั้งทั้งหลัง
เอาตกอยู่แต่บ่ห้ามเพิ่น
ตกอยู่บ่มาไกลคอยนั่งนำเพิ่นแหมแทนที่สิมาตกหาเฮาบ่ฮอดตกคืนนำฝน
ค่ะ บ่เปียกฝนซ้ำบ่พ่อ
อืม ทั้งหลังลงไปฝนฝน
ป๊าด
เอ้าข่อยว่าฝนคือบ่เปียกเจ้าก็ข่อยมันบ่มาไกลดอกเราเฮานั่งสมาธิอยู่
ค่ะ ค่ะ
บ่มา
สี่ตัวจะเป็นแปดห้าหนึ่งสี่นะครับให้ตัดวินวินนะด้วยครับเรือสามตัวสองตัวนะครับแต่แอดมินตัดให้กับเป็นแปดห้าหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับนี่เป็นตัวเลขทะเบียนรถของคุณพ่อนะครับมื่อนี้เพิ่งคนเปิดได้ปกติเพิ่นเอาผ้าคลุมไว้ตลอดทะเบียนรถคันนี้ทะเบียนรถขนทองแม่นบ่พ่อคันนี้
ครับครับ
คันนี้แม่นบ่ขนทอง
คันนี้แล้วทองใส่นี่มัน
ครับเต็มรถเลยแม่นบ่
บ่บ่เต็มเครื่องนึงเขาหาบมาพุ่น
ครับ อืมได้เครื่องรถ
ข่อยก็หาบต่อมาโน่นหนักแห้งโป้งแม่นนั่นแหละมันหนัก
ครับ
ค่ะ
ไปหาไปฮอดรถพุ่นว่าหาบมาก็แบกขึ้นนี่แล้วเทอามือเอาไปขายหน้าทองแท่งนี่ว่า
ครับ
เกิดมากูบ่เคยเห็นจังซี่ทองแท่งเจ้าของตื่นตื่นหัวไปโมงจังได๋บุโมงครบเช้าเลยตื่นดีใจเบิดบอกกับเมียโอ้ข่อยได้ทองคำเท่าสิถือเลขชุดใหญ่บ่งานเดี๋ยวว่า
ครับ ครับ
เจ้าเจ้าซื้อนี่เด้อกับลูกบอกเมียแล้วก็พวกพวกอันพวกแค่นแค่นแค่นฟาร์มนี่ซื้อเบิดน้องสาวแห่งสิซื้อหลายอยู่อันศรีสงคราม
ครับ
ค่ะ
ไปเปิดเห็นอ้ายไหมโอ้
อืม
เดี๋ยวท่านจะถ่ายภาพนิ่ง
อ้ายนี่ดังเป็นคนดังเลยน้องสาวว่าน้องสาวก็ทำงานก่อสร้างอยู่พุ่นเปิดงานก่อสร้างอยู่พุ่น
ค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆเนาะพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
เออเอาอยู่ดีมีแห้งให้โชคให้มันให้ถูกแล้ววันที่หนึ่งพุ่นละสิบสองล้านหรือสี่สิบล้านเบิดทุกคนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี
ให้ถูกกันทั่วโลก
ให้ถูกทั่วโลกแล้วแหละฤาษีองค์นี้เราบ่แพงหรอกเงินเราว่าเราพอแล้วพออยู่พอกินแล้วเราปล่อยให้เบิดทั่วโลกแล้วคนให้มันรวยนำกันเบิดนี่เราอ่ะ
ครับ มีเป็นกระสอบกระสอบเลยที่บอกพอุ
สาธ
เงินปูฤาษี
เออ
ซื้อได้เลยบ่
ซื้อ เออซื้อได้เลยบาทนี้ เอฟ ซี เฮา
ครับ
บ่ต้องเปลี่ยนแปลง
ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเดียวเอออย่าพยายามจะโทรมาดูแลหูหนวกเบิดเลยนี่นายเด้นี่หูนั่น
โหเออสิ
เออหูเออเบิดแต่ละคืนน่ะ
ถือเลขเราไปเปลี่ยนหูใหม่อีกครั้งหนึ่งอีก
เปลี่ยนหูใหม่แล้วผมอ่ะ แต่ว่าก็บ่ว่าดอกโทรมาโลดเว้าเล่นกันซื่อดอกบ่เป็นหยังดอก
ครับ ครับ
คุณพ่อก็อารมณ์ดีนะคะ
โทรมาพอก็รับคือเก่านั่นแหละ
ครับ
เพิ่นก็เว้าหยอก เอฟซี นะคะพี่น้องบ่แม่นว่าเลขตัวนี้เขาโหแฮงสิ
อืม
<laughs> ไม่คักก็เลยพ่อนะคะ
โอ้ เอฟซี บุญธรรมอ่ะฝากตัวละหมื่นหน่อยเด้อครับเด้อ
บ่
เจ็ดห้าห้า